สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ เกจวัดรุ่น LUFI X เจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเพิ่งเข้ามานะครับที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เองนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของเกจวัดนะครับตัว LUFI นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องดูกันนะครับว่าตัว LUFI X เจ็ด ตัวนี้นะครับ มีอะไรมาให้ในกล่องบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองแกะกล่องดูนะครับ แกะไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อแกะกล่องมานะครับ เราจะเจอนะครับ ตัวกล่องด้านในนะครับ เล็กๆเนี่ยสองชิ้นนะครับ เทออกมาได้เลยนะครับ เทออกมานะครับ เราก็จะเจอสองกล่องอย่างที่บอกนะครับ ก็จะแยกชิ้นกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องแรกกันก่อนนะครับ ว่าทางโรงงานนะครับ ผลิตเกจ LUFI ให้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับชุดนะครับสายนะครับ สายพอร์ต โอ บี ดี ทู นะครับ ตัวนี้สำหรับเกจ LUFI X เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ LUFI XS LUFI XF นะครับ ก็ LUFI X วัน นะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็มีสายเล็กๆนะครับ สาย เอ ซี ซี ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับรถที่เป็นระบบไฮบริดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เกจวัดรุ่น LUFI ได้นะครับทำให้หน้าจอไม่ดับดับติดติดๆนะครับ ก็คือต้องไปพ่วงนะครับ สายตัวนี้เข้ากับฟิวส์ เอ ซี ซี ของรถนะครับอ่านะครับเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ชุดขาตั้งนะครับตัวนี้นะครับ ชุดขาตั้งก็เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ชุดขาตั้งที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเป็น ตัว ตัวนี้คือตัวใส่ด้านหลังเกจนะครับจะเป็นขาตั้งแบบอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้สำหรับ LUFI X เจ็ด จะเป็นอลูมิเนียมคล้ายๆ LUFI เอ็กซ์ เอฟ นะครับอ่าเหมือนกันนะครับ ก็มีกาวมาให้นะครับ แล้วก็มีตัว น็อตนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ แบบหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีประแจสำหรับขันนะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในกล่องอีกหนึ่งกล่องนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอ LUFI X เจ็ด เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ก็จะมีภาษาจีนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ภาษาอังกฤษ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่น่าจะอ่านภาษาอังกฤษได้นะครับ ตัวนี้ เบื้องต้นก็คือใช้งานคล้ายๆกับตัว LUFI เอ็กซ์ เอส นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอครับ หน้าจอของ LUFI X เจ็ด นะครับ ตัวนี้ โอ้หน้าจอแบบขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้คือ เพิ่งแกะมานะครับ ก็จะมีความหนานะครับ ความหนานะครับกว่า LUFI เอ็กซ์ เอส นะครับ นะครับ ช่องด้านนี้นะครับ ก็จะมีแจ็คเสียบอยู่สองช่องนะครับ ก็คือทำให้เสียบง่ายขึ้นนะครับ แจ็คที่เสียบสายตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เราเสียบง่ายง่ายง่ายกว่าเดิมนะครับ ก็คือสามารถเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วน LUFI เอ็กซ์ เอส นะครับ พอร์ตเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับทำให้เสียบ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ก็เสียบได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนตัวที่แตกต่างกันมันก็คือตรงนี้ครับ คือตรงนี้คือสามารถนะครับเกจ LUFI เอ็กซ์ เจ็ด สามารถที่จะต่อเพิ่มเติมนะครับ shift light นะครับ ไฟ shift light ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเอาแจ็คสีขาวของไฟ shift light นะครับ เสียบเข้าที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นแจ็คที่ตรงรุ่นนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ shift light ตรงนี้นะครับ ก็จะทำงานนะครับ เราสามารถติดนะครับ shift light หาในตำแหน่งที่ชอบได้ เพราะว่าด้านด้านหลังของ shift light จะเป็นกาวสองหน้าแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะติดมุมนี้นะครับ อ่า มุมนี้นะครับ หรือติดนะครับ มุมบนนะครับ นะครับ หรือตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เราชอบนะครับ ได้หมด หรือจะวางนะครับ เอาเกจวางกับขาตั้ง แล้วก็เอา shift light วางกับพื้นตรงนี้นะครับ ให้มันเคียงคู่กัน แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็คือเกจสามารถติดตั้ง shift light เพิ่มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หน้าจอนะครับ สวยงามนะครับ LUFI เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นการผสมผสานนะครับ ถ้าที่ที่ผมดูนะ ระหว่าง LUFI เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ กับ LUFI เอ็กซ์ เอส นะครับ รวมกันมาเป็นน่าจะเป็น LUFI เอ็กซ์ เจ็ด ตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์วัดแสงตรงนี้นะครับ มีไฟ bar light แอล อี ดี ด้านบนตรงนี้นะครับ วิ่งนะครับ ปุ่มกดนะครับ จะถูกย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ นี่เป็นเมนูนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว back ก็คือตัวย้อนกลับนะครับ เวลาเข้าเมนู เวลาออกจากเมนูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อ่า อันนี้คือ LUFI เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ส่วนตัวนี้คือ LUFI เอ็กซ์ เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ ความแตกต่างนะครับของหน้าจอนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัว LUFI นะครับ เอ็กซ์ เจ็ด จะกว้างกว่านะครับ กว้างกว่าแบบนี้นะครับ ประมาณนิดนึงนะครับ ประมาณแค่นี้เองครับ นิดเดียวนะครับ สำหรับความกว้างนะครับ แต่ความหนาครับเดี๋ยวมาดูความหนากัน ความหนานะครับ LUFI เอ็กซ์ เจ็ด จะหนากว่านะครับ หนากว่า LUFI เอ็กซ์ เอส ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ลองดูอันนี้ เอ็กซ์ เอส ตัวนี้ เอ็กซ์ เอส นะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ลองดูครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของ LUFI เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ พอร์ต เชื่อมต่อจะเป็นตรงนี้นะครับ เป็น Type C นะครับ เวลาอัปเดตโปรแกรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน LUFI เอ็กซ์ เอส จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ครับอยู่ที่ความชอบนะครับสังเกตสังเกตว่า LUFI ตัว เอ็กซ์ เอส จะไม่มีช่องเสียบ shift light นะครับ จะมีแค่ตัวเสียบปลั๊กพอร์ต โอ บี ดี ทู เท่านั้นนะครับ แต่ LUFI X เจ็ด นะครับ ก็จะมีช่องเสียบ shift light แบบนี้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าจอกันครับ ผมจะลองเสียบดูนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็เอาสายที่ทางโรงงานให้มาในกล่องนะครับ ก็เสียบเข้าไป ตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าตัวล็อกมันอยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวล็อกอยู่ด้านบนแล้วเพราะนั้นตัวล็อกตรงนี้อยู่ด้านบนเราก็ต้องหงายตัวนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปมันจะเข้าล็อกพอดีนะครับ ให้มันดังกึ๊บแบบนี้นะครับ สังเกตมันจะดึงไม่ได้นะครับ หลังจากเสียบที่รถแล้วนะครับ ก็ ตัวเกจก็จะทำงานขึ้นมานะครับ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับ LUFI นะครับ ตัวนี้อ่าเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือหน้าจอคมชัดนะครับ สวยงามนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้โดยการกดปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนกราฟิกนะฮะต่างๆได้นะครับ แบบนี้นะครับ หน้าจอสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังคงอ่านค่านะครับ หน้ารวมได้ สิบสอง ค่านะครับ ก็คือ เหมือนกับตัว เอ็กซ์ เอส นะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ จะมีหน้านี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ หน้า G-meter นะครับ ยังมีอยู่นะครับ หน้า Gyroscope นะครับ ก็ยังมีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การเข้าเมนูคือการกดปุ่ม สาม ขีดตรงนี้นะครับ กด หนึ่ง ครั้งนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มทัชสกรีนนะครับ ก็สามารถที่จะ เลื่อนนะครับ ตั้งค่าต่างๆ ได้ จะสังเกตว่าตอนนี้ LUFI X เจ็ด นะครับ เมนูยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แต่ก็ตั้งค่าต่างๆ ได้ไม่ยากนะครับ ก็สามารถมาตั้งเตือนต่างๆ ได้นะครับนะครับ ตั้งเตือนวัดรอบนะครับ ตั้งเตือนความเร็วนะครับ อยากให้ความเร็วเท่าไหร่ก็เข้าไปตั้งเพิ่มหรือลดได้แบบนี้นะครับ แต่ปุ่มกดกดง่ายนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ สามารถกด back ได้แบบนี้นะครับ สามารถที่จะ ตั้งค่าต่างๆนะครับ สแกนโค้ดได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีตัวสแกนโค้ดแบบ auto นะครับ ลบโค้ดแบบ auto นะครับ หรือจะเป็น clear code นะครับ หรือ read code คืออ่านโค้ด ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ รีวิวนะครับ เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับตัว LUFI นะครับ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นการแกะกล่องนะครับ ดูสินค้าก่อนนะครับ ตอนนี้สินค้านะครับก็ได้เข้ามาที่หน้าร้าน OBD Shop แล้วนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการนะครับที่จะ ซื้อเกจวัด LUFI X เจ็ด สามารถเข้ามาที่หน้าร้าน OBD Shop ได้เลยนะครับ สินค้ารับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ มีบริการติดตั้งเก็บสายเซ็ตเกจพร้อมใช้งานให้ฟรีนะครับตัวนี้นะครับร้าน OBD Shop ตั้งอยู่ใต้สะพานทางด่วนนะครับ ตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ สามารถคีย์ใน Google Map ว่า OBD Shop ได้เลยนะครับ หรือนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เพจ Facebook OBD Shop นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เก้า หกเก้าห้าเจ็ดศูนย์แปด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่ห้าหก ห้าเก้าห้าเจ็ด ได้เลยนะครับ ทางร้าน OBD Shop นะครับ มี เกจวัดนะครับ LUFI X เจ็ด ครับ LUFI XS LUFI XF และ LUFI X หนึ่ง นะครับ คอยให้บริการคุณลูกค้านะครับ หรือเกจวัดรุ่นอื่นๆนะครับ ก็มีนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ แวะมาได้ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ หยุดแค่วันพุธวันเดียวเท่านั้นนะครับ ให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD Shop ขอจบรีวิวนะครับ ตัวแกะกล่องนะครับ ว่าตัว LUFI X เจ็ด นะครับ ทางโรงงานให้อะไรเรามาบ้างเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปรีวิวการใช้งานของเกจ LUFI X เจ็ด นะครับ เดี๋ยวทางร้าน OBD Shop นะครับ จะดำเนินการนะครับ รีวิวเพิ่มเติมให้นะครับ ยังไงรบกวนนะครับ กดถูกใจนะครับ เพจ Facebook นะครับ ถูกใจนะครับ ตัว YouTube นะครับของเรานะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้ชมนะครับ สู่สาธารณะต่อไปนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ